คู่ที่สามครับ ระหว่าง BE SECOND เจอกับโกโก้ครับ BE SECOND อยู่ฝั่ง Blue Side ครับ ส่วนโกโก้อยู่ฝั่ง Red Side นะฮะ โอ้น่าสนใจครับ แบนแรกจี้ไปที่เคนครับ อันนี้ถือว่าเด็ดครับ คือคงไม่อยากโดนเคนโรมมิ่งเนี่ยแหละ คือเดิมทีเคนน่ะมันก็เคยเป็น jungle ที่ถือว่าน่าเกลียดมากครับ เพราะว่าด้วยความที่ความสามารถของการล่องหน มันทำให้สร้างความกดดันทางจิตใจ แต่ว่าด้วยความที่พอถูกปรับมาเป็น ปัจจุบัน patch ประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วเนี่ย เคนเองก็ถูกหยิบไปเป็น roaming support นะ ก็ เอาไปหาข่าวแล้วก็สามารถเข้าทำจังหวะ ที่เหมือนดักเก็บได้ด้วยความที่ Early Game เนี่ย damage เขาค่อนข้างรุนแรงด้วยนะฮะ แล้วก็ late game คือถ้าเกิดเกิดจริงๆเนี่ย ช่วงกลางเกมถึง late game ก็สามารถผันตัวไปเป็น assassin ได้หนึ่งตัวนะ เพราะว่ามีของ ทางด้านของโกโก้แบนเป็นอาญาออกไปครับ ตอนนี้ ตัวปกติครับ ตามด้วยการแบนโอเมนจากทางด้านของโกโก้ เอ้ยตัว บีเซกันนะครับ อืม แสดงว่าไม่อยากโดน solo queue นะ น่าจะเป็น ทีมที่อยากอาจจะอยากเล่นเป็น comp teamfight ก็ได้ครับ
Blue team's turn to pick.
แล้วเหมือนกับเล่นจิตวิทยาให้โกโก้ต้องเลือกครับว่าจะตัดอะไรไหม สำหรับสอง top tier support ครับ และจบที่ การตัดลูอี้ออกไปครับ เพราะว่าคือถ้าคุณไม่แบนลูอี้ก็คือจะโดนเลือกว่า แต่ว่าพอคุณไม่แบนลูอี้คุณแบนลูอี้ถูกว่าก็เหลือเอาอีที่หลุดมาครับ และนั่นแหละครับ ก็หวานปากนะฮะ บีซิกันตัดสินใจหยิบมาเลยครับสำหรับอาวี แต่ว่ามันก็ยังมีตัว ที่น่าสนใจ ที่อาจจะหยิบมาคู่กันได้นะครับ อย่างเช่นแวนเฮเลนครับ หรือว่า อืม จะเปิดมาเป็นป่าเลยหรือเปล่า หรือว่าจะเก็บป่าไว้ phase สอง หรือเป็น pick สามของ phase แรก ต้องรอดูครับ เพราะว่าตอนนี้ดูจากทรงแล้วว่าฝั่งบีเซกันอ่ะน่าจะอยากเล่น comp โถมครับ ดูจากแบนสองตัวแรกนะ คิดว่านะ ต้องมารอดูกันว่าจะหยิบมาเป็นอะไรครับสำหรับฝั่งของ บีเซกันครับ และหยิบมาเป็นลิเลียนากับเรียวมะครับอืม ลิลิน่าเรียวมะนี่ก็ถือว่าเป็นสองแชมเปี้ยนที่สองฮีโร่ที่เอ่อ เล่น pick off ได้ค่อนข้างดีนะ คือลิลิน่าเองก็มี stun ที่เป็น ซี ซี หมู่ ส่วนเรียวมะเองก็เช่นกันครับ แต่ตอนนี้โจทย์ของฝั่ง BE SECOND คือ จะโถมด้วยอะไรเนี่ยนะครับ โอ้โห และใส่สุดครับ หยิบมาเป็นนี่ฮะ สกัดกับ ยู เอ ครับ เรียกว่าครบถ้วนกระบวนท่านะครับ frontline มาแล้ว ตัว poke มาแล้ว ตัวล้วงมาแล้วครับ ชัดเจนว่า อีกสองตัวที่เหลือของ ฝั่ง BE SECOND ก็หนีไม่พ้น carry รี ดี พี เอส กับ จังเออกับโรมมิ่งที่แบบว่าทำ ซี ซี ต่อเนื่อง นี่คือคอมมาตรฐานเลยครับสำหรับการเล่นของ BE SECOND แต่ว่าโกโก้เองตอนนี้ เหมือนจะยังลังเลอยู่ครับว่า จะเล่นเป็น pick off หรือเปล่า หรือจะเล่น comp fight ต้องมารอดู pick นี้ครับ จะเปิดเป็นตำแหน่งอะไรก่อนดีฮะ ถ้าดูจากนี้เปิดป่าก็ได้ครับ หรือว่าจะเลือกหยิบตัวนี้ในใจอู้ หยิบเป็นเตอรี่ครับผม อืม ว้าว ถ้าอย่างนี้เท่ากับว่าฝั่งของโกโก้อ่ะจะเหลือ โรมมิ่งกับป่า ส่วนฝั่งของ BE SECOND จะขาดโรมมิ่งกับ carry ดังนั้นถ้าถามผมว่า priority การจี้ ผมว่าโกโก้สามารถเลือกที่จะ จี้แบนโรมมิ่งได้ ผมมองว่าตัว carry อ่ะมันสอง pick อ่ะไอ้สองแบนอาจจะไม่พอ หรือเขาจะไปแบนเป็น carry ทั้งสองสล็อตเลยก็ได้แล้วแต่นี้ผม ไม่ได้คิดไว้นะฮะ
Red team's turn to ban.
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย โอ้แล้วนี่ครับ
Blue team's turn to ban.
ในเมื่อขาดตัวค้ำครับก็ตัดมาหลอกออกไปด้วยหนึ่งตัวครับ แล้วก็จี้เอลซูอีกหนึ่งตัวฮะ <coughs> สุดท้ายครับ จบที่แบนตัวละครอย่างคีร่าครับ อืม เอาฮะ จะหยิบอะไรมาก่อนดีครับ ป่าไหม เพราะว่าอย่างน้อยสุดก็เห็นเอาอีกแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการคือต้องการ ตัวชน ผมบอกอย่างนี้เลย เพราะว่า มีตัวโป๊กแล้วอย่างลิเลียน่าเนี่ย แล้วก็ มีเตลี่แล้ว ผมว่าต้องการ frontline ทำ ซี ซี และเหมือนว่าจะ หยิบมาเป็นอะไรเอ่ย และนั่นคือ Wonder Woman ครับ เท่ากับว่าเก็บโรมมิ่งเนี่ยไว้เป็น last pick นะ คืออยากรู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นแบบไหน คู่ล่าง ถ้าเอาแบบมาตรฐานเลยก็ เป็นแวนก็ได้ แต่แวนมันจะแพ้ระยะยิงก็อาจจะไปจบที่ไวโอเลตหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัวอย่างลาวิล อู้คือมันมีเยอะแยะมากครับ คือ พอเป็น comp นี้มาตรฐานมากครับ จริงๆจะไปเล่นเป็นเทลหรือว่า ผมว่าเทลก็ได้ ยอนก็ได้ครับ คือมันค่อนข้างเปิดกว้างมาก แต่ว่ามันจะ lag ในเอ่อ drop ในเรื่องของ scaling นั่นเอง ก็เลยชิงเปิดมาเป็น ซีเนียลก่อนนะครับ แล้วก็อู้ จบที่วอลไฮครับ เอาครับโรมมิ่งของ ฝั่ง โกโก้จะเป็นอะไรฮะ อู้ จิ้มตัวนี้มานี่คือผมนี่อึ้งเลยนะฮะ ไม่แน่ใจครับผมยังไม่พูดดีกว่า เอาครับสิบวินาทีสุดท้ายครับ จบที่อะไรฮะ อือหือ และจบที่เบลดัมครับ เอาละ มาดู composition ของฝั่ง อ่า BE SECOND ก่อนนะ BE SECOND คือชัดเจนครับว่าเป็น comp โถมนะ เล่นแบบง่ายเลยคือ หลังจากเวลสามนี่คือน่าจะออนไลน์แล้ว ดังนั้น ทีมที่เขาเออเขาเป็นทีมที่เล่นได้ไวนะ เพราะว่า ถึงแม้ว่าโอเค ดูก่อนว่ามีวอลไฮซึ่งมันต้องการของก็จริงแต่ว่ามันเล่นกับเพื่อนน่ะไม่ยากหรอก ก็มี อาร์ วี ที่สามารถโหนเข้าไปครับ มี ยู เอ ตัวโปก็มีซีเนียร์ที่ทำ ซี ซี ได้ด้วย
Ten seconds remaining.
แล้วก็สามารถไปเติมไฟได้ ดังนั้นวอลไฮสามารถถูกปล่อยแช่เลนไป แล้วก็ให้ซีเนียร์ไป roam เพื่อช่วยทำเกม โอ อี ก็ได้ ในขณะที่ฝั่งของโกโก้เองช่วงต้นเกมอาจจะแบบว่าไม่ไหวครับ เพราะว่าด้วยความที่เลน่าต้องการเลเวลกับของประมาณนึงครับ แล้วก็เตรี่เองก็เช่นกัน การที่จะจ่ายตัวไอ้ Combat Strike หรือว่า Piercing Heart แบบในการตีอ่ะ มันต้องมีของเพื่อเร่ง damage ดังนั้น ผมมองว่าช่วงต้นเกมโกโก้อ่ะอาจจะต้อง เคาน์เตอร์การ invade ให้ได้ แล้วก็ประคองเกมนะคุม objective อย่างเช่นพวกตัวของเซเยอร์หรือว่ามังกร ผมว่าผมว่าโกโก้น่าจะต้องการเซเยอร์มาช่วยดันเกม เอ้ยทำเกมนะ เพราะว่าช่วงต้นเกมก็คือโดนกดดันอยู่แล้ว ดังนั้น
Deployed in five seconds.
ก็ต้องประคองให้ได้นะครับสำหรับฝั่งของโกโก้ แล้วหลังจากนั้นหลังจากกลางเกมอ่ะพอมีของแล้วเวลประมาณเวลห้าเวลหกก็น่าจะสวนกลับไปได้ครับ มาดูครับเกมที่สามของวันครับ โกโก้ครับ โอ้โห เดินดุเลยฮะ แต่ early game นี่คือโดน poke ยับนะ พูดไปก่อนเลย BE SECOND ครับ พี เอ็น เอ็ม ครับ อยู่เป็นเรียวมะนะไอ้เป็นสกัดนะครับ รอยเอ็นเรนครับ ก็เป็น ยู เอ เจ้าปูมครับ เจ้าภูมิเป็น carry นะ กับเบลไฮ ที อาร์ ดับเบิลยู ครับ ก็ เป็นทางด้านของซีเนียลแล้วก็ปุยเป็น เอาอีกครับโอ้โหตรงกลางครับรอเอ็นเลนอุ้ย เกือบจะเป็นต่อไอตายครับอือหือ แต่ว่าตรงนี้เจ้าภูมิครับไปเล่นแนวหลังมาอ้าวแล้วแลกกันไปแบบนี้ฟิกมาตี ตีฟิกกลับไม่โกงแล้วตีเอาเอาหมดครับ เอาสุด เอาสุด บอกเลยว่าเอาสุด double kill หรือเปล่าโดน stun เบรกเอาไว้ครับ เจ้าภูมิฮะอือหือ นี่นะครับคือพลังของวอลไฮหนึ่งหนึ่งกับทางด้านของเตรี่ครับ คือ ต้องยอมรับจริงๆว่าเตรี่คือช่วงต้นเกมเนี่ยมันสู้กับวอลไฮไม่ได้ เพราะว่า passive ของวอลไฮเนี่ยมันทำงานแล้วมันน่าเกลียดกว่านะกับไอการที่ตีแล้วมันได้ move speed เนี่ยแล้วก็ attack speed ด้วยครับ แล้วอุ้ยเข้าไปเล่นในป้อมเขาโอ้ เกือบครับ เกือบนอนบ่อฮะ ตรงกลางรอเอเลนอุ้ย เกือบโดนงัดจากพิงภูครับ พอกดดันได้ครับก็ ซอยป้อมมิกเลยครับ โปโปโดก็ มา เข้าป่าแทนเลยครับแล้วตรงนี้พอล่างดันลึกครับก็ timing เอาชีพอย่างมังกรครับ แต่อย่างที่บอกครับว่า ตัวของ ซี ซี ต้องการ Slayer มากกว่านะเพื่อเอา Vanguard มารับมาช่วยดัน ดันออกแต่ว่า BE SECOND นี่คือเดินไวมากครับโกโก้จะไหวหรือเปล่าฮะ เพราะตอนนี้คือเลนล่างรู้แล้วว่าโดนโดนหนักเลยฮะ แป๊บเดียวป้อมจะไปแล้ว wave ได้นี่คือแตกนะแล้วดูดิรอยเลนคือมารอรับตรงกลางมารอรับหลังบ้านคือเคลียร์ wave ให้เลยพอรู้ว่า ที อาร์ ดับเบิลยู มารอค้ำอยู่ฮะแล้วเรียบร้อยครับ สามนาทีนี่คือไม่ถึงในสามป้อมล่างแตกแล้วแล้วดูสกัดครับพอรู้ว่า เจ้าของเลนไม่อยู่ครับก็ฟรีครับเลนบน ดันฟรีๆครับ นี่แหละคือภาพที่เกิดขึ้นครับจากฝั่งของ BE SECOND นะเดินไวถมไวครับ พอไฮไม่จำเป็นต้องรอของครับเล่นตามเพื่อนอย่างเดียวครับ แล้วนี่ครับจิวไปรอ stun สวยมากซีเนียกระโดดเข้ามาโอ้โห double stun ไปโดนวายพิซันขังเอาไว้แต่ว่าข้างหลังเกือบแตกแล้วสปิงพูแต่ข้างหน้าซายุดะเข้าไปเก็บรอยเอ็นเรนมาได้แล้วตัวเองก็เสีย position นี่ครับโดนสกัดเข้ามาไถซีเนียโดดออกไปได้แต่ พี เอ็น เอ็ม พี เอ็น เอ็ม พี เอ็น เอ็ม ครับไม่รอดครับโดนโปโปโดครับอือหือเก็บไปตรงตรงกลางครับโปโปงิเข้ามาแล้วแชนใส่อีเลสตา ที อาร์ ดับเบิลยู จะเข้าอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเสียโล่ไปแล้วด้วยแล้วรอกระโดด knock up ให้กับอีเลสตาแต่ว่าอุ้ย ที อาร์ ดับเบิลยู ครับ อ้าวโหโชคดีเจอเบลดัมครับมันเลยไม่มี damage แต่มาแล้วครับงัดมาให้เจ็ดเป็ดโกโก้ครับ โอเป็ดเจ็ดตัวนะฮะ ปกติสโนไวท์กับคนแค่ทั้งเจ็ดครับอันนี้เป็นเป็ดทั้งเจ็ดนะฮะ โกโก้กับเป็ดทั้งเจ็ดครับเป็นเจ็ดเป็ดนะฮะ รอเอเลนพยายามจะ poke ไปด้วย Mountain Crusher กับ Aqua Force แต่ว่าเจ้าภูมิครับรับ damage หนักมากแล้วตรงนี้ Dragon Chant เข้าไปแต่ว่ามีเจ็ดเป็ดขวางเอาไว้ให้ชีเนียพยายามจะ แอนติสเปนเดอร์เข้าไปช่วยเพื่อนต่อครับพิงภูรับ poke ไว้หนักมากตรงนี้ซายโยนาระบอกใครก็ได้มาหน่อยแล้ววน cooldown มาเสร็จครับออกไปได้ด้วยไม่ตายครับ ไม่พระอะไรฮะ เหลือเชื่อครับ ตรงกลางครับรอยเลนก็ดันต่อครับ แต่ว่าคู่ล่างครับไหลไปทำบนต่อโปโปโดบอกว่าเจอกันอีกแล้วเตลี่ตัวขาดไปโดนปูกิเข้าไปจากข้างหลังครับด้วย Dragon Chant และ Dragon Claw ซายุนาระพยายามจะเข้ามาช่วย stun ไปหนึ่งทีแต่ พี เอ็น เอ็ม มาต่อยไปหนึ่งตั้มครับแล้วรอเอ็นเลนครับโยนเอาเข้าฟอร์สไปเมื่อกี้ เสียวเลยฮะ แล้ว Dragon Chant เข้าไปหลอกหนึ่งทีครับหมุนเป็นวงกลม ยิ่งกว่าทาซานครับโหยโหฮะ ป้อมบนแตกครับก็ไหลมาทำ wave ที่เลนกลางฮะอูซายโยนาระ stun สวนไปแต่ว่าไม่น่าจะอยู่ใน position ที่สามารถกันป้อมหนึ่งได้ครับ ทีหนึ่ง turret ก็ระเบิดไปเช่นกัน แล้วตรงนี้ครับอยู่รวมกลุ่มกันมันยิ่งโดนหนักมากฮะ พี เอ็ม ก็ขึ้นไปทำ wave ด้านบนต่อครับโอ้โห โกโก้โดนสุดจริงครับแต่ว่าเอ้า ที อาร์ ดับเบิลยู เกือบแตกโปโดฟิกมาพยายามจะตีสวนแต่ว่าหลุด position แบบนี้ซีเนียลเขาเอสเปนเดอร์เข้ามาตั้มลงไปครับแล้ว Dragon Chant ออกมาไม่รอดหรือเปล่าอีเลสตาเก็บ kill ขึ้นไปได้ครับแต่ว่าพิงภูก็เกือบตายเช่นกันสัญลักษณ์เข้าไป burst ใส่ทางด้านรอเอ็นเรนรอเอ็นเอ็นเกตเข้าไปหาแต่ว่าโดนกดแข็งสวนจากอีเลสตาเจ้าภูมิไขฟรีเก็บ kill ไปได้จากทางด้านรอเอ็นเรนครับอีเลสตาตัวแตกแล้วชเดลก็ตายไปเช่นกันครับแลกกลับคืนมาจากรอเอ็นเรนครับเจ้าภูมิพยายามจะตีตีตีโอ้โหตีอย่างเดือดนะ ตีเลยครับ carry ที่ ดี พี เอส ได้เจ็ดเป็ดครับเข้าไป stun หนึ่งทีแล้วพิงภูครับงัดมาแต่ว่าก็แลกกับ tier สามทะเลเลนบนแล้วคนเก็บ kill ไปคือ support ครับ โอ้โหแปด kill ทั้งสองฝั่งที่หกนาทีครับแต่ว่า ถือว่า BE SECOND เดินเกมดุมากครับ เลนบนแตกไปแล้วครับ เลนกลางกับเลนล่างอยู่ที่ tier สอง แล้วต้องมาดูว่าฝั่งของโกโก้จะ comeback ได้หรือไม่ เพราะว่า gap การเงินที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่า BE SECOND ถมยับขนาดนี้แล้วถือว่าร่ำรวยครับหกนาทีเพิ่งนำไปแค่พันห้าพันหกครับนั่นแปลว่าความหวังยังคงมีอยู่ฮะ ถ้าฝั่งโกโก้สามารถประคองไปให้ถึงสิบสองนาทีได้ครับ ยังไงโกโก้ก็สวนกลับได้ไม่ยากเกมนี้ฮะ เพราะว่าถ้าเกิด fight แบบ ตรงๆแล้วอ่ะยิ่งมีคนเยอะๆสเตลลี่ยิ่งตีโหดครับ ขอโทษ พีเอ็มเข้าไปเดินหาเลยฮะว่าใครอยู่ไหนครับ พร้อมเคลียร์ครับ โกโก้ก็เลยต้องรวมกลุ่มครับเพื่อเคลียร์ wave นะ แต่ในป่าครับเจ้าภูมิกับบุงิฮะโอ้ยผมว่าดูภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงดีกว่า รอเอ็นเลนครับหามุม poke ครับ พอมี buff มังกรนะมันทำให้การ poke มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยครับแล้วยิ่งเป็นวอลฮาที่ตีลูดเงี้ยยิ่งสบายครับ tier สอง turret ไปแล้วเลนล่างโอ้ ที เอ็ม คือ ที ไอ ที อาร์ ดับเบิลยู นะคือเดินไปค้ำหลังบ้านเลยครับ ตรงกลางเจ้าภูมิก็ไขสบายครับไขสนุกนะ น่าจะดูว่า แข็งใจไหมครับสำหรับโกโก้ครับ ต้องผ่านวิบากกรรมตรงนี้ไปให้ได้ ข้างล่างเหมือนจะโดนดันเข้าอยู่นะ คือตอนนี้โดนดันสามเลนครับ ข้างบนเป็นบิ๊กเออเป็น super minion นะ ตรงข้างล่างครับ ก็นี่โป๊กไปซีเดียเขาก็เลยกระโดดใส่ดึงทีครับตั้มมาสวยมากแล้วโดนเสียงกลับมาครับ เบลดัมวายพิซันสวยกว่า แล้วชาร์จลูกบอลไป แม่มีคนขวางไว้ครับดากอนแชนเข้าไปที่ข้างหลัง ยังจะเข้าไปหลอกซีเดียไอเทสเปนเดอร์มาจะโดนงัดมาสวนสองคน แล้วเข้าไปสองไล่สี่สองไล่สี่แบบนี้ป้อมกลางก็แตกดีครับ โอ้โห แล้วแบบนี้ทำไงดีครับ เหลือป้อมล่างอันสุดท้ายแล้ว ไม่รู้แล้วครับ นี่คือสิ่งที่ต้องแก้ปัญหาให้ได้ครับสำหรับโกโก้ BE SECOND ครับ มาเปิด player อีกหนึ่งตัวครับ เป็น player ที่เพิ่งอีโวมานะที่แปดนาที ก็น่าจะ secure ไปไม่ยากครับ นี่ฮะยืนเลยดูดิดูดิยืนเลยยืนแบบให้ทั้งวันเลยฮะ มีการจ่ายตัวของ Going Redemption มาจะมาลาดนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ครับ ข้างล่างก็มังกรก็ยังไม่ถูกเอานะ ตรงนี้ในป่า สอง วี สาม สอง วี สี่ สิ จะเอาจริงอะฮะ BE SECOND ก็น่าจะไปรวมกลุ่มที่มังกรครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเปิดนะ ตรงนี้แวนการ์ดน่าจะต้องดันเข้าอยู่แล้วครับ ถ้าเอาให้สุดก็คือ เดี๋ยว wave ที่ข้างล่างดันมา โคโค่ดันมาใช่ไหม BE SECOND ก็น่าจะปล่อยเลนล่าง ว่าตรงนี้ Going Redemption มาครับ โอ้ แต่ว่าไม่ทันครับ เลือดมันยังเยอะอยู่แล้วสำหรับตัวมังกร รอเอเลนโดนเชนซีซีไปแล้วเกือบตาย แต่ว่าโดน stun สวนกลับมา เบลดัมโอ้โหวายพิซันขังเอาไว้ เจ้าภูมิตี ตี ไล่ตี ไล่ตี โอ้โห เกือบแตกครับ ช็อตไม่ตายตรงนี้ครับ ที อาร์ ดับเบิลยู ไปเก็บทางด้านของสยุนระมาได้ครับ แล้วนี่ฮะผมบอกแล้วว่าเคลียร์ด้วยวิกซอไปครับล้างพื้นหมับไปครับ เข้าไปข้างในเลยกันทีเดียวครับ ผมว่า wave ล่างนี่คือจะได้ไม่ต้องไปดันอีกหนึ่งรอบครับ มาประคองที่หน้าป้อมใหญ่เลยดีกว่าครับ หน้าบ้านนะ เอาครับ จะรับยังไงครับโบลิ่งรีเดมชั่นไป จ่ายไปแล้วด้วย ultimate นี้ แล้วป้อมล่างนั่นแหละครับ บางยิ่งกว่ากระดาษครับ ที อาร์ ดับเบิลยู กระโดดเข้าไปเปิดจังหวะแรก แต่พิงคูเข้าไปงัดมาได้ก่อน เตรี่พยายามขายอยู่แต่ว่าวีเข้ามาแล้วก็แชนใส่ไล่ทางด้านเจ็ดเป็ดครับไซโยระเกิดขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนร่างไม่ทันแล้วโดนไขไปโอ้โหเกือบตาย ต้องเปลี่ยนร่างกลับทันทีแล้วที่ อาร์ ดับเบิลยู ครับโดนขังไว้แต่ว่า พี ดับเบิลยู บอกว่าตีบ้านตีบ้านแล้วเรียบร้อยครับ BE SECOND ครับ ปิดเกมไปที่สิบนาทีฮะ บอกแล้วว่าทำรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าดูจริงๆครับกับการที่ เลือกตัวละครมาเพื่อเล่นเกมไวครับ แล้วก็ทำตาม timing ที่ถูกต้องครับ กับการที่ Priority เลนล่างเป็นหลักเลยครับ เจ้าภูมิกับ ที อาร์ ดับเบิลยู เข้าไปเวทในป่านะครับ แล้วก็ไล่ช่วงต้นเกมจนทำให้ตัวของเอสตาไม่มีเวลาในการฟาร์ม รวมถึงโปโปโดก็โดน delay ของไปด้วยครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าจี้ที่คู่ล่าง เอ้ยที่จี้ที่เลนล่างกับป่านะ โกโก้ก็พยายามจะรับมือและพยายามจะไม่ตายนะ ใช้คำนี้พยายามจะไม่ตายแล้วก็หวังว่าจะกลับมาได้แต่ว่า snowball ลูกที่ BE SECOND ปั้นมามันค่อนข้างใหญ่ครับ เหนียวมากด้วยครับ ไม่แตกจริงอะจากล่างสู่บน แล้วบนไปถึง tier สามจนแตกครับ มันเลยทำให้ข้างบนเป็นแผลใหญ่ที่เจ็ดเป็ดก็คือต้องยอมรับว่าไม่มีไม่มีโอกาสได้ฟาร์ม แล้วก็ ใช้คำว่าต้องมาเล่นกับทีม แต่ยังดีที่ว่าก็ได้ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะในการที่จะเบรกการดัน แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงแม้ว่า kill จะเสมอกัน แต่ว่า pressure ของ map มันก็ถูกดันเรื่อยๆนะ เพราะว่าพอดันจนถึงรอบแรกเสร็จก็คือถึง tier สองแล้ว พอกลับมามันก็เลยแบบว่าดันออกไปยากครับ ฝั่ง BE SECOND ก็เล่น Objective Control ได้สบาย ไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือ Slayer แล้วก็แค่โถมเรื่อยๆครับ ตามนั้นเลยครับสำหรับคู่นี้ครับจบกันไปครับคู่ที่สาม